มีรายละเอียดมาให้ติดตามกันนะครับเราไปเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับที่เรื่องของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาพิงคนครและเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีดร.พวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางมาติดตามการดำเนินงานสำนักงานพัฒนาพิงคนครและเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโดยมีนายกฤษดาลาภิมลรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมโครงการสร้างรายได้ให้กับชุมชน 4 ตำบลรอบๆเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ซึ่งประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลหนองควาย เทศบาลเมืองแม่เหีย เทศบาลตำบลสุเทพ เทศบาลตำบลบ้านโป่ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและชุมชนบ้านไร่กองขิง พร้อมร่วมประชุมรับฟังผลการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และข้อมูลโครงการของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมการแสดงไทเกอร์โชว์ นั่งรถรางชมสัตว์โซนสวรรณาซาฟารีสำรวจอาคารฟู้ดคอร์ทที่จะปรับปรุงเป็นร้านอาหาร และชมการแสดงน้ำพุดนตรี ซึ่งจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมทุกวัน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ 11 กุมภาพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นวันเที่ยวของชาวจีน ในโอกาสวันตรุษจีนอีกด้วย
ครับก็ถือเป็นอีกจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาโดยตลอดนะครับ